พี่จับตาสูตรนี้ไว้ มันยังไม่หลุดเด่นบนรอบนี้นะครับได้2ได้3ได้4พี่ได้เด่นตัวไหนพี่เอามาจับกับเด่นบน ถ้ามันยังไม่หลุดนะครับพี่เอามาจับเนี่ยพี่บอกว่าชอบ55จะมาไหมอ่ะพี่เอามาจับใส่52 53 54มันไม่หลุดพี่ผมบอกพี่เลยเด่นบนมันเดินดีแล้วมันไม่หลุดต่อมานะครับขอผ่านเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีบไลฟ์นะผมจะรีบไปแพ็คของให้พี่อีกเดี๋ยวจะไปขึ้นกับพี่ออดี้ เดี๋ยวผมลืมผมกำลัง ไปไหลเลื่อนไหลอยู่ อันนี้คือสูตรนะครับพี่นี่อันนี้ที่ผมถามพี่ไงว่าเลขใคร ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะผมถามพี่แม่ๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขใครแล้วมันก็ดังมากนะครับแล้วผมก็ตัดดับไปแล้วไม่ออกแน่นอนสำหรับเลขตัวนี้นะครับ แต่ก็ชอบแต่ก็ไม่มาแล้วส่วนนะครับนี่คือสูตรนะครับพี่เด่นบนเดินดี ผมเก็บสถิติมาให้พี่นะครับตั้งแต่1 สิงหา หลุดแค่1รอบเท่านั้น นี่ดูนะว่าเดินดีไม่เดินดีนะครับ รอบนี้จะได้2 3แล้วก็4เป็นสูตรนะครับพี่ แคปได้เลย ไม่งงนะเนี่ยหลุดรอบเดียว หลุดวันที่16หลุดวันที่รัฐบาลไทยออกวันอาทิตย์เนี่ยจำได้แม่นเลย37ก่อนสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชร ปีที่แล้วมันออก70051พี่หลายๆคนก็บอกว่ามันจะเบิ้ลหรือเปล่านะครับ เอาง่ายๆพี่ฟังผมนะพี่เตรียมปากกามาจดก็ได้ รัฐบาลน่ะมันไม่มีอะไรมากพี่ถ้ามันไม่ลดแต้มเพิ่มแต้มมันก็จะออกแบบ ตามใจฉันเหมือน กับลาวพัฒนานะครับ ถ้าเราดูปีที่แล้วมันออก700ใช่ไหม เปิดมันออก700พี่จะคิดอะไรเยอะแยะถ้ามันเพิ่มแต้มมามันบวกก็เป็น01ถูกไหม มันบวกก็เป็น01แต่ถ้ามันลดแต้มล่ะมันออกอะไร01ถ้ามันลดแต้ม จาก00ใช่ไหม มันก็เป็น99มันจะออกปะล่ะ99ไง99แล้วก็00ถูกไหม99แล้วก็00แต่ถ้ามัน บวกไป1มันก็เป็น01พี่ไม่งงนะแต่ถ้ามันกลับตัวมันไม่มีกลับตัวอยู่แล้วแต่ถ้าในชุด51ครับเพราะว่ามันออกปีที่แล้วพี่มันออก70051เดี๋ยวเอาให้ดู มันออก70051นะครับ ถ้ามันอยู่ในชุดเนี่ยดูแค่ตรงเนี้ยแต่พี่จะสังเกตเลยว่า มันไหล7นะ มันไหล7ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยมันไหล7ขึ้นมามันเนี่ยมี7เนี่ย70แล้วก็77เนี่ยพรุ่งนี้มี7ไหม จะมี7ไหมสั่งน้ำหอมแล้วขอบคุณครับ อ่ะแล้วก็ถ้ามาดูวันอาทิตย์ วันก่อนหน้ามันออก147 145พี่ขออภัย14537บนล่างรอบนั้นจำได้ มันออกบนล่างผมให้บนล่างเลย จำได้ไหมมันออกวันอาทิตย์ <coughs> บนล่างพี่145ที่ผมเอาสัญจรกำแพงเพชรมาให้พี่อ่ะแล้ว37มันออกล่าง เราก็ปังบนล่างครับพรุ่งนี้ก็ จะแตก3ตัวหรือไม่แตกอันนี้ไม่รู้นะครับนี่ ดูได้เลย147เอ้ย14บ่แม่นหวยสิออก147ที่มื้อน่ะ14537เห็นไหมครับเนี่ย14537พี่ก็ไล่ดูได้เลย แล้วถ้าดูอาทิตย์นั้นเลขอะไรมาบ่อยอ่ะดูข้างหน้าเลย อันนี้คือเลข0 0จะมาบนนะครับ47นะพี่ระวังไว้ให้ดีเลย จำเลขธูปผมได้ไหมผมขอตาท้าวเวสสุวรรณนะวันที่จุดนะที่ผมไลฟ์เมื่อตอนช่วงเย็นนะผมขอตาท้าวเวสได้374ผมบอกแล้วให้ตรงกับในชุดปรากฏว่าเลขอะไรตรงกับในชุด34ครับ แล้วแต่พี่พิจารณาเอาเองแต่ผมบอกเลยผมบอกตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วพี่ได้ยินไหม 1,700 คนผมบอกว่า รอบที่แล้วนะผมก็ให้มามืด47ผมไม่ทิ้งเพราะมันเป็นหวยตรุษจีนผมจะบอกพี่เลยแล้วรอบนี้ตรุษจีนตรงกับวัน ตกรอบนี้ตรุษจีนนะมันตรงกับเดือนกุมภาผมก็เป็นเชื้อสายจีนแล้วอ่ะตรุษจีนอ่ะมันตรงกับวันที่15 15วันจ่าย16วันไหว้17วันเที่ยว3วันเนี้ยมันมีความสำคัญแน่นอนแล้ว47มาบ่อยผมบอกพี่เลย เดือนมกรา47มาบ่อยเพราะมันเป็นเลขตรุษจีน พรุ่งนี้เผลอๆนะผมพูดเลยว่า7อาจจะมาอีกแล้วถ้า7มาน่ะ47แน่นอน ลืมกันไปแล้วเมื่อวานนี้ออกลาวพัฒนา เลขปิงปองเนี่ยผมยังไม่ได้ให้พี่แต่ผมจะให้พี่พรุ่งนี้ให้เลยแล้วกัน เพราะว่าเลขปิงปองกับเลขธูปนะผมขอวันเดียวกันครับ แล้วผมก็บอกว่าไม่เอาเยอะไม่เอาหลายตัวปู่ ปรากฏว่าปู่นะให้เลขตรงกันคือเลข3ความเชื่อมันในใครได้ดูไลฟ์สดผมบ้าท้าวเวสอ่ะเนี่ย ได้374เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ มันใหญ่วะพี่หนักมากเลยพี่ มันตรงกับในชุด34ครับแล้วก็ขอตาพี่เลขปิงปองผมพรุ่งนี้ผมจะเอาเลขตัวนี้มาทำเป็นสายด่วนให้พี่ ผมก็ลืมพี่เนี่ยออกลาวเมื่อวานผมจะบอกนะอะไรที่ผมขอตานะเลขมักออกย้อนหลัง ผมขอตาได้306แล้วเมื่อวานนี้แล้วสุดท้ายนะครับ มันก็ได้ชุดนี้มา เห็นไหมครับเมื่อวานนี้เลขอะไรนี่เลขฝันผมยังไม่ทิ้งนะเลขที่ผมฝัน709ผมเอามาใส่ให้พี่นะครับ3807เนี่ยเห็นไหม07เมื่อวานเนี่ยออกแล้วพี่เห็นไหม3ฟัน3 3 4เห็นไหม3 5 3 3 4 3 5 3 3 2แล้วก็38ตัวอัด สั่งทูบในตอแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ไปดูตอผมอีกก็ได้นะเนี่ย583เนี่ย37เนี่ย79เนี่ยเห็นไหม เมื่อวานนี้ออกไปแล้วแล้วทีเนี้ยทีเด็ดแล้วผมจะบอกพี่นะว่า อะไรที่มันอยู่ในชุดของเลข70เพราะรอบที่แล้วนะครับ ลาวพัฒนานะครับซึ่ง82มันเป็นเลขหอย แล้วรัฐบาลไทยก็ออกเลขหอยแต่ไม่ออก
กี่เล่ม เล่มเดียว
ทูบเล่มนึงก็ไม่ออก82พี่แต่มันออก02ผมตายมากให้มันออกปลาใหญ่ เมื่อวานนี้ออกปลาบนเมื่อวานนี้ออกสัตว์น้ำบนล่างเลยออกกระปูตัวเดิมไอ้นะคือเลข30ทำไมต้องซื้อ30ครับ ทำไมต้องซื้อ30อ่ะพี่ดูออก82รัฐบาลไทยออก02อยู่ในชุดหอย เมื่อพัฒนาออกปลาใหญ่หรือปลาตัวใหญ่นะออก70 70ใช่ไหมเมื่อวานนี้ มันออก70ใช่ไหม07ใช่ไหมออก70แล้วเลขปลาใหญ่มีเลข30เห็นไหมครับตรงกับเลขปิงปอง แล้วอีกตัวหนึ่งเห็นไหมพี่ ปูมี39 79แต่79ยังไม่ออก พรุ่งนี้นะครับพี่ระวังเลข30กับเลข79เนี่ย ผมบอกเลยให้พี่ระวังไว้ให้ดี30กับ79เนี่ย แล้วเลขฝันผมออก2ตัวแล้ว7009ลาวันจันทร์ออก09เลขฝัน709ผมออกที่ผมบอกว่าเอามาซื้อได้ ผมมั่นใจเพราะผมมั่นใจว่าพรุ่งนี้มี3อ่ะทีนี้ผมจะสรุปให้พี่ถ้าถามว่า3จะมาบนมาล่างเมื่อกี้พี่ผมให้พี่ดูสูตรไปแล้ว3นะครับมันมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ถ้าดูสถิตินะเมื่อกี้ที่ดูสถิติวันอาทิตย์นะ พรุ่งนี้3จะอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่ ดูสถิติเลข3ครับ3มาดีนะครับถ้าพี่ฝันเห็นเต่านะครับเต่าก็จะมีเลข2กับ6 7 2ตัว 2ตัวครับผมว่าเผลอๆรัฐบาลเลียนแบบอีกแต่ไม่อาจจะไม่ออก39 39ออกยากมากผมบอกเลยเป็นเลขที่ออกยากออกยากจริงๆแต่ถามว่ามาได้ไหมมาได้แต่79นะผมบอกพี่เลยให้พี่ระวัง เพราะเดือนมกราพี่จำได้ไหมเดือนมกรา79คนซื้อเยอะมากพรุ่งนี้79อาจจะมาอยู่ข้างหลัง หรืออาจจะมา3ตัวอาจจะมา079ด้วยหวานหมูเลยถ้ามา079นะ เพราะพี่ก็เห็นแล้วว่ารอบที่แล้วคนซื้อ797เยอะเลขหลบไปอยู่ข้างหน้าเลยครับถ้าถามผมอะผมไม่ผิดปกติแล้ว3มา3มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ถ้าเป็นบนล่างนะจะมี3มี4มี5ให้เปลี่ยนรอบที่แล้วนะชอบ7แต่ดันไปเปลี่ยน ผมบอกพี่แล้วบอกตั้งแต่ต้นงวดแล้วด้วยว่า8กับ7มาตัวหนึ่งมาแน่นอนแต่ผมดันไป ไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้ว่าบอกผมบอก4ไม่มา หรือมันจะมาย้อนอันนี้ไม่รู้แต่ว่าแล้วตารางก่อนนะครับ เลขออก972เอามาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็022มาบนมาล่างพวกนี้ตัวไหนจะมา2จะมาตัวบนมาล่าง รอบแรก6บน6ล่างนะครับรอบที่2ของปีนะครับบน2ล่างพรุ่งนี้ตัวไหนจะมา2บน2ล่าง ถ้าจับคู่นะครับพี่มันจะได้แค่ มันก็จะได้เลขแค่ไม่กี่ตัวนะครับมัน1 2 3 4 079มานะโอ้โหซื้อหรือยัง พี่ซื้อไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนนะบอกก่อนนะมัน เลขดังนะ เลขดังไม่พอเลขผมฝันด้วยเอาก่อน พี่ชอบตัวไหนพี่ก็ซื้อเลยนะครับความชอบใครความชอบมัน3 4ก็สวยนะครับมันตรงกับเลขธูปด้วยเนี่ยรอบที่แล้ววิเคราะห์ให้นะแต้มเดียวนะไม่มา72นี้นะครับ มันต้องมาแล้วไหมพี่แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับ เลขมันชนกัน นี่ เลขมันชนกันตรงนี้ นี่มันชนกับตรงนี้ พี่ไม่งงนะ2 3 4มาจากตรงไหน2 3 4คือสูตรที่มันเดินดีที่สุดรอบที่แล้วมันได้6 7 8นี่ ก็คือตรงนี้มันได้6 7 8จับคู่แต่มันไม่เข้ามันไม่มา7มันมาออก7 2แต่มันก็มาเลข7รอบนี้นะครับเด่นบน2 3 4จับคู่ได้ตามนี้ครับ29 27 20ออกแล้วตัดทิ้ง22เบิ้ลตัวหนึ่ง39 37 30 32 49 47 40 42แล้วผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้นะ มันเป็นเลข เลือกตั้งนะมันมีอยู่ในเนี้ยตัวหนึ่งนะ เลขหมายเลขอะ37ใช่ไหม อะไรอะ ไม่รู้พักอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้สนใจหรอกนั่นแหละ37เห็นไหม แต่ปีที่แล้วมันออก37นะ ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิมก็ได้37หรืออาจจะมา73 37 30อันนี้คือลดแต้ม นะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือลดแต้มเห็นไหมตามนี้เลย แล้วนี่คือเป็นสูตรเนี่ยเห็นไหม ก็เอาเลขเก่ามามันได้4ตัวเองเห็นไหมครับตัวไหนซ้ำก็ตัดออกไปแล้วก็มาจับคู่กับสูตร แล้ว37นะมันออกไปแล้วปีที่แล้ว73ไม่รู้ครับแต่ว่า ผมรู้แค่ว่า37เนี่ยมันเป็นเลขของเบอร์อะไรเบอร์37เนี่ยเป็นพรรคไหนผมก็ไม่รู้อะไม่ค่อยไม่อยากใส่ใจนะ ไม่เลือกวันนี้คือเลข08เพราะเลือกตั้งวันที่8โอเคครับขอให้พี่โชคดีนะสุดท้ายขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันพรุ่งนี้เจอกัน9 โมงนะครับ 9:30 นะครับพี่พรุ่งนี้คนไม่น่าจะมาเยอะด้วย อุ้ยเลขสวยจังเลยอะ โอ้ยเมื่อกี้ใครบอก37นะพี่โอ้โหเลขงามแท้ เอา ป้ายทะเบียนนะครับพี่แต่ไม่ใส่นะครับ เจ้าเบิ้งเอาเด้อพี่น้องขนาดป้ายทะเบียนรถยังเปิดให้ FC เบิ้งดีขนาดใดแม่น แต่ว่าผมบ่ใส่เด้ผมบ่ใส่ผมใส่ป้ายประมูล สวยไหมครับสวยไหมสวยไหม ใช่แล้วนี่ก็โชคดีนะครับ ไปจัดไทยก็ได้ถึงใครจะไปจัดไทยก็ไปจัดได้ครับแต่ผมขนาดนั้นครบแล้วครับป้ายแดงว่ามันไม่ออกนะเวียนอยู่นี่แหละถ้ามัน3ก็ออกแล้วนะครับ53ออกแล้ว59ออกแล้ว52ออกแล้วนะครับ32ก็ออกแล้ว3ตัวก็ออกแล้ว39ออก2รอบเลย เนี่ยก่อนจะส่งคืนเนี่ย สวยดูเอา เลขงามแท้เนี่ยดูแค่4ตัวนี้ก็ได้เนี่ย5 7 3 โชคดีพรุ่งนี้เจอกัน 9:30 เดี๋ยวถ้าใครยังไม่นอนนะครับ อาจจะขึ้น